วันที่โดนขอแต่งงาน
โคตรสวย
โคตรสวย
แบบทุก factor ที่ทำให้ปิ่น
หงุดหงิด
หงุดหงิดมันมา present อยู่ตรงนั้นหมดเลย
ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดเยอะเยอะมากกว่าที่คิดแล้วกันแขกจะต้อง 1,500 คนสถานที่ก็คือไม่พอ
จะมีตังค์เหรอค่าแต่งงานเท่าไหร่รู้ไหม ตอบกลับไปจะรู้ได้ไงก็ไม่เคยแต่งงานมาก่อน
ทุกอย่าง bad day มากกลายเป็น good day ไปหมดเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ต้องไม่เป็นดั่งใจตลอดเลยวะ
เหตุผลที่เราเลือกที่จะแต่งงานเลยเนาะ จริงๆอ่ะมันเริ่มจากว่าปิ่นกับพี่คิมอ่ะคุยกันว่าอีก3 ปีเราอยากแต่งงานกันแต่ทีเนี้ยในช่วง3 ปีนั้นพี่คิมมีแผนว่าพี่คิมอยากไปเรียน MBA ปิ่นก็เลยบอกว่าโอเคก็แต่งก่อนไป MBA เลยไหมปิ่นจะได้ตามพี่คิมไปได้ด้วย ปิ่นก็ส่งไปถามที่บ้านว่าโอเคเนี่ยมีแผนจะแต่งงานกับพี่คิมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แม่กับพ่อคิดว่าแต่งก่อนหรือแต่งหลังไป MBA ดีเราก็ถามเขาไปอย่างนี้เนาะเขาก็บอกว่าแต่งก่อนไปเลยก็เลยโอเคแต่งก่อนซึ่งช่วงนั้นก็คือเป็นตอนที่ปิ่นน่ะฝึกงานอยู่ที่ฝรั่งเศสด้วยบอกผู้ใหญ่ปุ๊บพ่อแม่ก็ไปบอกคุณย่า แล้วก็ให้คุณย่าหาฤกษ์ให้ ก็ออกมาได้เป็นวันที่9 มีนา 68แล้วก็คุยกันโอเคเราจะแต่งงานปิ่นก็บอกพี่คิมว่าปิ่นอะ อยากถูกขอแต่งงานรู้สึกว่าก็อยากในครั้งนึงในชีวิตอะอยากโดนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยขอให้เขาทำเซอร์ไพรส์ให้หน่อยได้ไหม
ตอนแรกก็ blank เพราะว่ามันมีความไม่ make sense ในอีเวนต์2อีเวนต์ที่เรียกว่าการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกับอีกอีเวนต์หนึ่งที่จูงมือแฟนไปเลือกแหวน
อ๋อ
คำถามคือแล้วอันไหนมันควรเกิดก่อนวะ
<laughs>
แล้วประจวบเหมาะวันนั้นน่ะไปตีแบดกับที่บริษัทจำได้เลยมีพี่อาร์ตแน่นอนคนหนึ่งคนอื่นจำไม่ได้ละสารภาพ พี่อาร์ตไม่เคยจะขอแต่งงานไหม <laughs> แล้วเขาก็มองแบบมึงพูดเรื่องอะไรวะ สุดท้ายก็คือแบบว่าไปถามทุกคนที่อยู่ในลูลูตอนนั้นเลย ผลปรากฏก็คือว่าพอมีพี่นกอยู่ตรงนั้นผู้โชคโชนคนหนึ่งอาวุโสที่สุดพี่นกก็บอกว่าก็ต้องเซอร์ไพรส์ก่อนแล้วค่อยไปพี่นกก็เล่าเรื่องว่ามันมีแหวนแต่งแหวนหมั้นแหวนใส่ everyday อะไรพวกนี้ จำได้ นั่นคือ7วันที่ศึกษาเรื่องแหวน ไม่คิดว่าแหวนวงหนึ่งมันจะอะไรขนาดนั้นหรอกสบายเปิดราคาปุ๊บกากเลือด สิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่าโอเคแพงที่เพชร
แข่งในเพจ
ก็เลยเดินไปบอกม้าเพราะว่าตอนศึกษาอยู่ก็เห็นว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าแหวนตระกูลที่มันมีความขลังมากๆบอกม้าว่าขอแงะไอ้เพชรที่อยู่บนแหวนม้าได้ไหม
ของเงี้ย
เขาก็มองแบบเตรียมโดนเบิร์ดกะโหลกตอนนั้นนิดนึงเขาก็เอาดิเอาเลยแล้วเขาก็ถามแบบตามสไตล์เขาอะแล้วมีดีไซน์หรือยังนู่นนี่นั่นหรือยังอะไรเงี้ย ตอนนี้ขาดอะไรบ้างเขาก็พร้อมด้วย บอกว่าขาดช่างทำแหวน เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าไม่มีแหวนวงไหนในตลาดที่ถูกใจเลย ก็เลยบอกว่า ไหนๆชีวิตนี้มันจะทำแหวนวงหนึ่งขึ้นมาแล้วทำเองเลย ก็เลยให้มาพาไปหาญาติเขาเป็นช่างจิวเวลรี่ทำแหวนให้
ซึ่งเขาก็ถามปิ่นด้วยนะตอนนั้นก็นึกว่าก็คงทำเตรียมไว้ ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์ตอนไหนอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าแบบชอบแบบไหนชอบแบบนี้ไหมถึงว่าเออเลือกไปชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ ซึ่งโชคดีมากที่เราอ่ะชอบตรงกัน ก็จบไปปิ่นก็เลือกไม่ได้คิดอะไร
สุดท้ายก็ได้แหวนมา โดยที่วัดไซส์แหวนจากแบบจำได้แล้วก็บวกกับแหวนที่ปิ่นใส่ออกมาเป็นไซส์แหวนที่แม่งก็ไม่ตรง
แต่ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง ตอนนั้น deadline ก็ค่อนข้างกระชั้นตอนนั้นปิ่นฝึกงานอยู่ เพราะคิมจะไปรับปิ่นกลับจากฝึกงานก็คือไปเที่ยวฝรั่งเศสกับ สวิตเซอร์แลนด์ ก็กะว่าจะขอตรงนั้นเลยเพราะว่ามันกระชั้นดีปิ่นมันคง ไม่เอะแบบปิ่นมันคงไม่คิดว่าเราทำทันก็เลยทำตอนนั้นซะเลยยิ่งทำไวยิ่งดี
คือเหมือนเราก็ถามนะแหมขอทริปนี้เลยไหมขอทริปนี้เลยไหมเขาบอกแหวนไม่เสร็จแหวนเสร็จไม่ทันคือด้วยความที่เขารู้จักเราดีเขาก็จะแบบไม่ใช่ว่าหายไปเลยกับเรื่องขอแต่งงานนะเขาก็จะเหมือนมีการมาเล่าว่าแบบเนี่ยไปคุยเรื่องแต่งงานมาทุกคนเซอร์ไพรส์มากเลยนู่นนี่นั่นหรือแบบเนี่ยทำวันนี้ทำวันนี้พูดเรื่องแต่งงานก็คือพูดมาให้เราฟังเรื่อยๆโดยที่เรามันทำให้เราไม่แบบไม่สงสัยอ่ะ ซึ่งช่วงนั้นอ่ะจริงๆเขาก็มีทำตัวแปลกๆพอเรากลับมากินเนาะปกติเขาก็ต้องให้เราจับโทรศัพท์ปกติอะพอตอนแรกพอเราเริ่มสงสัยเขาก็แก้ตัวด้วยการบอกว่ามันมีแบบที่พยายามจะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเขาก็พูดตรงๆนะเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้อยู่อะไรเงี้ยกลัวเราเห็นไม่ให้เราค้นของเพราะว่าในกระเป๋าเขาอะมีแหวนอยู่
อ๋อที่พี่บอกว่าพี่จัดกระเป๋ามาดีอย่าไปยุ่ง organize อยู่แบบแม่งเอกสารเยอะอย่าไปแตะแม่ง
เออ ใช่เขาบอกงั้นแล้วเราก็แบบ ทำไมอ่ะก็แบบขอโทษโอเคเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคน unorganized อยู่แล้วเขาจัดมาของเขาโอเคเราไม่ยุ่งเราก็เลยไม่ยุ่ง เปล่าจ้ะมีแหวนอยู่ข้างในโอเค
จะซ่อนยังไงวะ หาช่องลับของกระเป๋ามีอยู่รูหนึ่งยัดลงไปปุ๊บแม่งป่องออกมาเป็นสิวอักเสบเลย แล้วเจนขนาดนั้นจะซ่อนยังไง
น่าเกลียดมาก มีอะไรนะ
ก็ตอนเตรียมขอสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขอพ่อแม่เขาก่อน เตรียมตั้งนานปื๊ดโทรไปโทรหาแม่เพราะตอนนั้นไม่มีเบอร์พ่อติด แล้วถามว่าพ่ออยู่ไหมแม่บอกว่าพ่อหลับอยู่ข้างๆคือมันเป็นเอาคำที่แปลกคาดไม่ถึงนิดนึงตอนแรกกะจะรอให้แบบคุยทั้งสองท่านพร้อมกันตอนนั้นก็เลยเป็น feel ว่าเอางั้นพูดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวพ่อตื่นแล้วฝากบอกพ่อหน่อยนะครับ ก็มีความ skip step นิดนึงแต่ว่าแบบอยากจริงๆอยากบอกพ่อตรงๆอ่ะอยากบอกพ่อ directly แต่ว่าจังหวะมันไปแล้วอ่ะก็เลยแบบโอเคก็ พูดทั้งหมด response เดียวของแม่กลับมาก็คือจ้ะ ครับขอบคุณครับ มองใจ ขอไปยังนะ
ไม่ก็คือด้วยความที่บอกแม่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยคือกำหนดเรื่องกำหนดอะไรแล้วอ่ะแม่ก็คือรู้ทุกอย่างอยู่แล้วตั้งแต่แรกพอเหมือนพี่คิมโทรไปขอเขาก็เลยเป็น feel ว่าแบบอ่ะฮะ ตามสบายเชิญแม่ฉันเป็นคนชิลๆอยู่แล้วขอก็ขอไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยออกมาแค่คำว่าจ้ะ วันที่โดนขอแต่งงาน
โคตรสวย
โคตรสวย คือเป็นทริปที่อากาศแบบไม่เป็นใจเลยฝนตกอยู่ตลอดเวลาคือแบบฝนตกทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวนะ ย้อนกลับมาก่อนไม่แน่ใจว่าเคยเล่าไหมว่าพี่เจอที่นี้มาจากไหน
เจออย่างไหน
ChatGPT
จริงเหรอ ไม่เคยเล่าอันเนี้ย
ศึกษา prompt engineering นิดนึงออกมา อ๋อ10ที่10ที่แล้วใครคัดเหลืออยู่2ที่มันเหลือบนเขากับ ริม lake
อืม
ไม่ชอบบนเขาชอบความแบบใกล้น้ำมากกว่า ความรู้สึกมันใช่กว่าศึกษาวัน weather forecast ทุกอย่างทุกอย่างไปมัน เส้นทางการเดินทางการแบบ
อืม
ตั้งกล้อง mark เอาไว้เลย screenshot เอาไว้มั่นใจไม่มีอะไรพลาดแน่นอนเตรียมแผนสำรอง2 3 4เช้าวันขอแม่งพายุเข้าโดนไอ้ weather forecast วางยา
อืมก็น่าสงสารมากไอเราอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากไปละเพราะหนึ่งหนาว สอง นี่เลือกชุดให้ด้วยบางครั้งบอกอยากให้เป็นใส่ชุดนี้อยากถ่ายรูปคู่กันแบบเราก็ไม่รู้ทำไมเรายังไม่เอะใจเนาะแต่ตอนนั้นไม่เอะใจจริง โอเค ใส่ชุดคู่ เลือกมาเป็นชุดกระโปรง หนาวมากต้องใส่กางเกงอ่ะทับอีกชั้นหนึ่งข้างในแล้วก็ใส่กระโปรงแบบทับคือแก feel ไหมว่ามันแปลกอ่ะแบบ เหมือนขาอยู่อย่างเงี้ยกระโปรงอยู่อย่างเงี้ยมันก็เห็นขากางเกงอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็เต๋อๆคือรู้สึกเหมือนเราเป็นป้ามากอะตอนนั้นก็คือมีความแบบไม่มั่นใจกับอะไรเลยสักอย่างในตอนนั้น แต่เขาแบบไปไปอยากไปอะไรอย่างเงี้ย เราลงไปครึ่งทางแล้วเพราะว่าจากกินเดอร์วอลมันลงมามันต้องมาลงที่อินเทอร์ลาเคนก่อน
แล้วก็ต่อบัสที่มาทุกชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงละคันเท่านั้น
ไปที่อะไรนะอินเตอร์วอล
ที่เซลวอล
พอแบบลงมาครึ่งทางอยู่ที่อินเทอร์ลาเคนกำลังจะรอบัสไปนี่ก็เริ่มแบบงอแงแล้วเริ่มแบบ ไม่ไปดีไหมอ่ะ
เริ่มอารมณ์เสียแล้ว
เออเริ่มแบบไม่ไปดีไหมอ่ะพี่คิมก็แบบอยากไป ไปเหอะนิดนึงอะไรเงี้ยโอเคก็โอเคเขาอยากไปแล้วก็ไปแล้วก็นั่งรถขึ้นไปกันก็ปกติพอเราลงปุ๊บ คือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเป็นความรู้สึกมันเป็นบ้านคนอย่างเดียวแล้วแบบมันไม่มีที่ให้หลบฝน
ขอตรงนั้นไม่ได้แน่ๆก่อน คือแบบมันมืดด้วยไงเพราะมันเช้าแล้วแบบ มันอยู่กลางหุบเขาแล้วพายุเข้า แบบทุก factor ที่ทำให้ปิ่น
หงุดหงิด
หงุดหงิดมันมา
อืม
present อยู่ตรงนั้นหมดเลยคือยังไม่ได้กินการต้องตื่นเช้าอากาศหนาวลมแรงเปียก
แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวบัสถัดไปมาจะกลับเลยไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยแต่สรุปก็คือเขาวิ่งไปหาที่นั่งจนได้ มีร้านหนึ่งที่เปิดอยู่ ก็ขึ้นไปนั่งกัน พอไปนั่งเราก็เริ่มเย็น เราเริ่มสงบละ เราก็เริ่มแบบ
หาของกินยัดเข้าปาก
โอเค กินหาย พอมีของกินหายอ่ะเราก็กะว่าเราจะกลับไปสัก10 โมง พอประมาณ9:30เขาก็บอกว่าเออเนี่ยอยากออกไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็มาละเออก็โอเคโอเคโอเคนะไปเดินเล่นถ่ายรูปกันก็ได้ไหนๆก็ใส่ชุดคู่นู่นนี่นั่นกันมาแล้ว ก็เขาก็ตั้งกล้องแบบโหเตรียมทุกอย่าง set up set up set up แล้วปกติเราก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าเราก็ยังไม่นี่เพราะว่าใจตอนนั้นคือเริ่มแบบ คือจริงๆตอนนั้นแบบฝนมันเริ่มซาแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังไม่หายตกดี มันก็ยังตกอยู่
อืม
เสร็จแล้วไปถึงเราก็แบบโอเคถอดชุดคลุมหนาวหนาวถอดเสื้อคลุมต้องถ่ายรูปทำไมเริ่มอัดทำไมเอาอัดเป็นวิดีโอด้วยเอาโอเคโอเคอัดวิดีโอแล้วก็ดูเนี่ยเออเราก็น่าจะได้เพราะว่าใช้ Apple Watch เป็นตัวสั่ง
ลืมไปว่ามันใส่ Apple Watch คือแบบต้องบอกก่อนว่ามือถือยิมคือเมมเต็มเพราะฉะนั้นเหลือแค่เครื่องปิดที่ถ่ายได้แบบเป็นวิดีโอ คิดว่าเพื่อไม่ให้พลาดก็ถ่ายเป็นวิดีโอไปไง คือภาพที่นึกเอาไว้ก็คือตั้งวิดีโอ เดินออกไปถ่ายแล้วกลับมาแบบดูวิดีโอ
ณจุดนั้นอ่ะมันหนาวมากโวยวายพอพี่พิมแม่งยืนบิดไปบิดมา บิดไปบิดมาอย่างนั้น ไม่ถ่ายไม่พูดไม่อะไรต้องเอ้า ทำอะไร เราก็ท่านี้เลยเร็วเร็วหนาวหนาวหนาวอย่างนี้ แล้วเขาก็แทง ก็คือ นั่นแหละ เพียงยักษ์อยู่ตึ๊ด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 ขอ
ไม่รู้ ต้องเปิดกล่องก่อนหรือว่าชุบเข่าก่อนวะ
แล้วก็ทำทั้งคู่พร้อมกันกลายว่า
ตอนทั้งคู่พร้อมกันอย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งครึ่งครึ่งกลางขึ้นมาย่อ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  เหมือนนะตอนนั้นอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้นี่คือเหตุผลที่ทำไมด้านด้นถึงจะมาถึงที่นี่ได้ทำไมถึงไม่มีเหตุผลเลยเพราะปกติเขาจะรู้อยู่แล้วว่าแบบเราอะที่หงุดหงิดกับเรื่องอย่างนี้เราก็แบบถ้าฝนตกปุ๊บเขาจะไม่พาเรามา เรามั่นใจอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังพาเรามา ก็เลยรู้สึกแบบโอเคนี่นั่นคือเหตุผลใช่ไหมอะไรเงี้ยที่แบบเขาถึงต้องด้านด้นพาเรามาให้ได้ เออ แล้วจากตอนแรกที่ทั้งหนาวทั้งหงุดหงิดทั้งอะไรนะ ทุกอย่าง bad day มาก กลายเป็น good day ไปหมดเลย กลายเป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลย อย่างน้อยมันก็สำเร็จไง อย่างน้อย you สามารถเซอร์ไพรส์ได้นะ ปกติเขาจะเป็นคนที่ไม่เคยเซอร์ไพรส์ปิ่นได้เลยว่าปิ่นจะจับไต๋ได้หมด แต่ด้วยความที่factor วันนั้นอ่ะ มันทำให้แบบปิ่นไม่ได้โฟกัสด้วยอ่ะ เหมือนแบบปิ่นหงุดหงิดเป็นแบบไอ้นี่ไปหมดเลย ปิ่นเลยไม่รับรู้ไงก็ถือว่าเป็นเรื่องดี นั่นแหละ
ต้องไม่เป็นดั่งใจตลอดเลยวะ
<laughs> ขออนุญาตรีวิวก็คือ
เป็นไงฮะ ครับผม ไม่หนาวแล้วเหรอ
ฝนตกชิบหายไป
คือไม่หนาวแล้วเหรอ
ทำไมทำไวมาก ไอ้เหี้ย ทุกคน I got engaged. Yeah, I got engaged, everyone.
ชิว อะไรอะ
คุณเตรียมดอกไม้มาให้ผมเหรอครับ If I were you, I would say yes. Yes, I say yes. Yes, I do.
ให้จ้องอะไร
มาถึง part ของการเตรียมตัวพอขอแล้วบ้าง ขอเสร็จนะสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือหา wedding planner เพราะปิ่นไม่จัดเองอยู่ละพอกลับไปคุยกับคุณย่าหรือว่าคุยกับใครแล้ว คือแขกจะต้อง 1,500 คน แต่ว่าตอนนี้ cut down เหลือประมาณ1,000สถานที่ก็คือไม่พอ ด้วยความที่ปิ่นเป็นคน value เรื่องของ การจัดสถานที่ปิ่นอยากได้แบบสถานที่ที่สวยงามอลังการอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ชุดที่สวยเราต้องการแค่นั้น เราก็เลยไปดูเหมือนแบบไล่ดูสไตล์ของคนที่จัด organize งานอย่างแบบdecoration นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอเราเลื่อนหาปุ๊บ เราก็ไปเจอเจ้าของ GM Organizer ได้คุยกับพี่เอ็มตอนแรกก็คือรู้สึกว่าแบบคลิกเลย เพราะพี่เอ็มก็คือเข้าใจสไตล์ แล้วก็มีความเป็นเหมือนวัยรุ่น แล้วก็รู้ว่าเราอ่ะชอบอะไรที่มันไม่ได้เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยเลือก GM ไป พอเลือก GM ไปใช่ไหมพี่เอ็มก็แนะนำให้ ใช้ wedding planner ของที่เขารู้จักก็คือคุณเก่งรูมนายพี่เก่งรูมนาย ก็เลยได้ทั้ง wedding planner กับ wedding organizer มา แล้วเราก็คุยกันว่าเราอยากได้เป็นแบบทะเล แล้วก็เป็นดอกไม้เป็น sunflower เพราะว่าเหมือนแบบปิ่นรู้สึกว่าแบบดอกไม้ประจำพวกเราอ่ะคือ sunflower เพราะว่าพี่คิมอ่ะให้ดอกทานตะวันมาตั้งแต่คบกันช่วงแรกๆอ่ะเหตุผลเพราะว่าปิ่นสดใสใช่ไหม
ใช่
ขอความจริง
ใช่ สีเหลืองคือตัวแทนของความ สดใส การที่เธอเป็นเหมือนดั่งดวงตะวันในชีวิตฉัน
ขอความจริง
แม่งชอบหันไปหันมา หันอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้
พี่คิมบอกว่าปิ่นหันไปหันมาเหมือนดอกทานตะวันที่แบบหันหาแสง อย่างนี้แย่มากความโรแมนติกที่มีหายไปหมดเลย
แบบ สมาธิสั้นกับสิ่งเร้าอะ
นั่นแหละ ก็เลยออกมาเป็นธีม Sunflower by the Sea เพราะว่าเราทั้งคู่ชอบทะเลกันด้วย เช่าสถานที่แล้วเช่าสถานที่เป็นเซ็นทรัลเพราะเป็นที่เดียวที่รองรับได้1,000 กว่าคนที่จันทร์หลังจากนั้นก็เหมือนเคลียร์กับพี่คิมตั้งแต่แรกเลยว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอ่ะทางฝั่งปิ่นจะเป็นคนดูแล เพราะว่าเหมือนแบบฝั่งเขาก็ต้องแบกรับภาระในเรื่องของการที่แบบ ขนทั้งแขกผู้ใหญ่หรือว่าแบบมี offer ที่พักให้กับแขกผู้ใหญ่ไปที่จันทร์อยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะงั้นก็เลยโอเคเราเป็นคน ออกค่าใช้จ่ายทางบ้านปิ่น ซึ่งพ่อกับแม่เขาก็ด้วยความที่พ่อกับแม่ support ปิ่นมากๆก็เขาก็โอเคแล้วเขาก็บอกว่าแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวออกเอง ใช่
อืม
แล้วก็ตามใจปิ่นด้วย ก็ต้องแบบขอบคุณพ่อกับแม่มากๆ appreciate มากๆใช่เขาก็บอกว่าแบบลูกสาวคนแรกลูกสาวคนเดียวด้วยแต่งงานทั้งทีเขาก็แบบ
ก็ครั้งเดียวอะ
ไปทุ่มกับใครก็ต้องทุ่มกับลูกสาว ก็นั่นแหละขอบคุณพ่อกับแม่มากๆนะ
ย้อนเนี่ยไปตอนคุยกับที่บ้านคุยกับเขาเรื่องจัดงานแต่ง ตอนที่เรารู้ว่าจะแต่งงานเนี่ยภาพ reaction ที่ตอนแรกแบบว่าพ่อน่าจะแบบเฮ้ยยินดีด้วยเว้ยลูกแบบ
โอ๊กสิ
reaction ก็คือแบบ อ๋อ แล้วมีสินสอดเหรอแล้วมีตังค์เหรอค่าจัดงานเท่าไหร่รู้ไหม ตอบกลับไปจะรู้ได้ไงก็ไม่เคยแต่งงานมาก่อน ตีกันตอนนั้น ตีเลยความกวนตีนและความไม่สนความรู้สึกกันและกันในบ้านก็เลยตีกันตรงตีกับแม่ ก็สุดท้ายก็ป้าก็บอกก็เดี๋ยวฝั่งที่บ้านคิมช่วยออกแบบสินสอดอะไรอย่างนี้คำถามก็คือแล้วสินสอดมันต้องเท่าไหร่วะ
ใช่
ไม่มีราคาตลาดด้วย
<laughs> บ้านปิ่นอ่ะต้องบอกว่าพ่อกับแม่ปิ่นอ่ะยังไงก็ได้จริงๆคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ได้อะไรอ่ะอะไรก็ได้ <laughs> เท่าไหร่ก็ได้ ยากมากเพราะว่าเท่าไหร่ก็ได้แบบเราก็ไม่รู้ว่ามันจุดไหนที่มันพอใจเนาะ
เออ คือแบบณตอนนั้นคือมันไม่มีข้อมูลเลยไง100,000เหรอ500,000เหรอ
ถ้าพูดอ่ะ
ล้านหนึ่งเหรอ
สุดท้ายก็ตกก็เหมือนแบบ
ก็คุยตกลง
ก็คุยตกลงกัน
ล้านหนึ่ง
เพราะว่าบ้านปิ่นจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสย่าก็ไม่ซีเรียสไปถามย่าย่าก็บอกย่าไม่ซีเรียสแต่ว่าคือย่าบอกว่ารับไหว้อะล้านหนึ่งแล้วก็โอเคแปลว่ามันก็ไม่น่าจะต้องต่ำกว่าล้านนะ <laughs> สุดท้ายแล้วก็คือเราก็ได้มีโอกาสไปคุยกันก็เลยให้ผู้ใหญ่ทั้งสองไปคุยกันซึ่งย่าเขาก็บอกว่า ได้หมดเลยก็เตรียมมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็ให้ บ่าวสาวคู่บ่าวสาวไปตั้งตัวต่อ หลังจากวันนั้นเราก็มีโอกาสได้เตรียมงานต่อมีไปดูที่พักบ้างไปดูโรงแรมไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็ concern เรื่องที่พักเพราะว่า
เรื่องที่พัก
สำหรับแขกฝั่งคิมเนี่ยก็มาจากกรุงเทพคำถามคือแล้วต้องจัด ที่พักยังไง เกรดไหนให้เขาบ้างแล้วแขกแต่ละคนแบบสมมติก็เป็นเพื่อนเด็กๆอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ได้แล้วเป็นผู้ใหญ่ล่ะ แล้วเป็นแบบ ผู้สูงอายุไปเลยล่ะ แล้วแบบด้วยความที่ อีกเป็นปีอ่ะคำถามคือแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่า ใครจะไปบ้าง จะมีแขกกี่คน
ใช่
กะไม่ถูกเพราะว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันจะไป support ในส่วนของฝั่งปิ่นด้วยว่า
ใช่
แล้วฝั่งปิ่นจะเชิญกี่คนให้โควต้ากี่โต๊ะ
ต้องบอกคือต้องพูดอย่างนี้ฝั่งบ้านปิ่นอะยังไงอะ
แบ่งโต๊ะเท่าไหร่ ยังไงก็เต็ม
ก็เต็มคือหมายถึงว่าถ้าสมมติแขกเขามา200แขกปิ่น800เต็มพอมีแขกมาแน่นอน800คนหรือฝั่งเขา100คนฝั่งปิ่น900คนก็มีแขกมาแน่นอนถ้าฝั่งเขาไม่มีใครมาเลยแขกบ้านปิ่น1,000คน
ก็เต็ม
ก็เต็มเพราะว่าบ้านปิ่นมันแบบ ด้วยความที่มีคู่ค้าทางธุรกิจด้วยด้วยความที่เป็นลูกค้าด้วยลูกค้าบางท่านก็อาจจะแบบ ทำไมถึงไม่เชิญเขาเห็นเรามาตั้งแต่เด็กมันก็เลยเหมือนเป็น feel ว่าถ้าไม่เชิญเขาเขาก็อาจจะรู้สึกแบบ ทำไมถึงไม่เชิญก็นั่นแหละก็มันก็เป็นการตัดสินใจของพ่อกับแม่คือแขกปิ่นก็ส่วนหนึ่งปิ่นเพื่อนปิ่นที่ปิ่นจะเชิญจากกรุงเทพไปก็คือก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหถึงขนาดชวนทุกคนเชิญแบบ เพื่อนที่เรารู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กยันโตอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้เชิญทุกคน เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องบอกก่อนว่าเราเกรงใจ เนื่องจากว่าแบบก็ต้องให้เขามาที่จันทร์อ่ะมันลำบากนะเกรงใจเราไม่รู้ว่าเขาจะอยากแบบอยากมางานเราไหมแต่เราก็อยากให้ทุกคนมานะคือเราก็บอกเลยว่าแบบ
อืม เออคือถ้ามีพื้นที่แบบไม่จำกัดอะชวนทุกคน
ใช่ก็จะเชิญทุกคนจริงๆเราก็แบบอยากให้ทุกคนมาจริงๆแล้วใครถ้า
แต่ปิ่นมีเพื่อน
แล้วก็ถ้าเราตัดสินใจล่อนการ์ดให้ใครไปแล้วอะก็คือบอกเลยว่าอันนั้นคือคิดมาดีแล้วว่าอยากให้มาจริงๆอันเนี้ยบอกเลย
อืม
ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดเยอะเยอะมากกว่าที่คิดแล้วกันหมายถึงว่าโดยเฉพาะกับงานใหญ่ ถึงไซส์ขนาด1,000 คนอะไรอย่างเงี้ยคือโต๊ะจีนเราก็จัดแบบพรีเมียมให้กับแขกคือเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นงานเราอยากให้เกียรติแขกทุกๆคนที่มาเราอยากให้เกียรติแขกของเราด้วยอยากให้ได้กินอาหารอร่อยอยากให้กินได้กินของดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้แขกได้แบบเต็มที่ดื่มด่ำให้หมด โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยว มันก็ยังเหลือเวลาอีกนานอีก11 เดือนเนาะถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าให้ฟังจริง ๆ ก็เป็น feel แบบสุดท้ายแล้วคนที่ดูก็อาจจะเป็นเราสองคนที่ย้อนกลับมาดูในช่วง <laughs> ในอนาคตหลังจากที่เราแต่งกันไปแล้ว ก็เหมือนเป็น feel แบบเก็บความทรงจำมากกว่าว่าเราแบบผ่านอะไรเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยในช่วงงานแต่ง ก็ประมาณนี้ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูฉันต้องอยู่กับอะไรแบบนี้